ในวันวันหนึ่ง มันจะมี ในเดือนธันวาคม ผมก็ได้เจอกับเกมเกมหนึ่งที่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเกมผีธรรมดาไปที่จะคล้ายกับ Pillar Chase หรือ Until Dawn แต่ไม่ใช่ เกมนี้มีชื่อว่า Forsaken ซึ่งในครั้งนี้ผมจะมา ว่ามันเล่นยังไง ทำยังไง และมันจะเหมือน Pillar Chase หรือ Die of Death ไหม วันนี้เราไปเริ่มกันเลยครับ เกมจะแบ่งเป็นสองฝั่งนั่นก็คือฝั่งผู้รอดชีวิต และฝั่งของฆาตกร ฝั่งผู้รอดชีวิตมีหน้าที่ในการเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมด ซึ่งก็มีวิธีลดเวลาอยู่ก็คือการหาเครื่องปั่นไฟและปั่นเครื่องต่างๆ ส่วนฝั่งของฆาตกรก็คือการไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตให้เหลือศูนย์และรับชัยชนะไป โดย เนี่ยก็จะมีฝั่งผู้รอดชีวิตอยู่ทั้งหมด สิบ คน และฆาตกร ห้า คน ด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวนะก็มีความสามารถและ skill ที่แตกต่างกัน ก็เราไปเริ่มดูกันเลยครับ ฝั่งผู้รอดชีวิตก็จะมีคลาสแต่ละอย่างอยู่ สาม คลาส ซึ่งคลาสแต่ละคลาสก็จะมีหน้าที่และบทบาทที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น Survivor การเอาชีวิตรอดเดี่ยวๆ แล้วก็ไม่ช่วย แล้วก็ในการเอาชีวิตรอดจาก Last Man หรือคือคนสุดท้าย ท้าย ซึ่งคลาสนี้จะทำการได้ดีกว่าคลาสตัวอื่นที่อยู่รอดคนเดียวนะ Support คลาสนี้จะต้องพึ่งพาเพื่อนและการช่วยเพื่อน เท่าที่ตัวเองทำได้ ซึ่งคลาสนี้จะมีอยู่ด้วยกันสี่คนได้แก่ ดูเซกา แท็บ บิวเดอร์แมน และอีเลียสนั่นเอง ส่วนฝั่งต่อมาคือฝั่งที่ผมชอบเล่นบ่อยสุดคือ Sentinel ฝั่งนี้คือการที่เราจะต้องปกป้องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม หรือสายไหนก็ตาม ซึ่งฝั่งนี้จะมี skill พิเศษนั่นคือการโจมตีฆาตกร ซึ่งก็จะมีเกต บิวทูไทม์แชน และเชดเลสกี้นั่นเอง ฝั่งต่อมา Killer มีหน้าที่ในการไล่ฆ่าฝั่ง Survivor ให้จนหมด ตัวละครและตัวคลาสทั้งหมด ซึ่งฝั่ง Killer ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน ได้แก่ เจสันที่จะเน้นการโจมตีระยะใกล้ด้วย damage ที่รุนแรง คูคิดที่จะเน้นเผาไหม้และทำการและมีความสมดุลเพราะมี skill ที่หลากหลาย จอห์นโดที่จะเน้นวางกับดัก วันเอ็กที่จะเน้นใช้ระยะไกล และโนริที่จะใช้ในการปั่นป่วนโดยการใช้แปะสถานะนั่นเอง ซึ่งฝั่งของ Killer ก็จะมี passive และฐานะที่แตกต่างกัน กันก็จะเป็น ตีติดเลือด ตีติดพิษ ตี เท้าเท้าพิษ ตีติดไฟ หรือแม้แต่ภาพหลอน ซึ่งการรับมือ มือ Killer ก็จะใช้แตกต่างกันด้วยสำหรับฝั่ง Survivor และแน่นอนความระทึกก็เต็มร้อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป Forsaken คือเกมอะไร ก็ขอโทษด้วยนะที่อาจจะลงคลิปเร็วไปหน่อยนะ แต่ติดเรียนจริงๆก็เลยต้องรีบๆทำไปก่อนนะครับนะ เพราะว่าผมก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำนะ โอเค ถ้าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ คลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ สิบ subscribe ด้วยนะ ไว้เจอครับ บายครับ